สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับทุกคนอยู่ในช่องหนูผี Channel วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกเลยฝากกดติดตามกดถูกใจ คอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้นะครับบูมจะมากินแซลมอนสดนะครับแล้วก็ยำกุ้งสดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดซื้อได้ตามแมคโครเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยเดี๋ยวเราเริ่มจากแซลมอนอันนี้กันเลยนะครับทุกคนเนื้อน่ากินมาก อืมอร่อย จิ้มยำก็อร่อยนัวปลาร้ามากให้ดูเนื้อแซลมอนนะครับ อร่อยทุกคน เนื้อเด้ง สด ไข่แดงเค็มทุกคน อืม หนึบ อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก อร่อย อืม แซลมอน ดูชิ้น ฉ่ำ นะครับ แดงฉ่ำพอดีคำมาก อืม หอม อร่อย เจอปลาร้าแซลมอนไปซีฟู้ดพักก่อน อย่าทำตามนะเด็กๆมันไม่ดี อืม กระท้อน เปรี้ยวหวาน อืม อืม จบแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับบูมได้นะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของบูมนะครับถ้าจะให้บูมปรับปรุงตรงไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบาย